กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางไกลและก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พัชชาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีพรหมประกาศิตเนาะพี่น้องเนาะเป็นบายศรีพรหมประกาศิตมีทั้งเบิดสามสิบสองนิ้วเนาะพี่น้องจ๋ามาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันดับแรกเลยพี่น้องจ๋าม้วนเป็นนิ้วบายศรีพี่น้องแบบโบราณแล้วก็ใส่ดอกพุดลงไปพัชชาสิบ่ได้ม้วนให้เบิ่งเด้อจ้า พัชชาสิเข้าช่อให้เบิ่งอย่างเดียวเด้อจ้า วิธีเข้าช่ออันนี้จะเป็นนิ้วเอกพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นจะประกบเข้าแนวนี้จ้ะ ใช้แม็กแม็ก มื้อนี้พัชชาใช้แม็กใหญ่เด้อจ้าพี่น้องจ๋า ในการแม็ก เนี่ยประกบเข้าสองข้างลักษณะแนวนี้จ้ะ โอ้แม็กใหญ่ก็สิบ่เลิศซะแม็กน้อยสำดอกพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่เคยใช้แม็กใหญ่จักเทื่อจ้ะแม็กใหญ่สามนิ้วนะจ๊ะ ลองลองซื้อมาใช้เบิ่งว่ามันสิดีบ่แม็กใหญ่นะบ่เลิศ ย้านบ่สู้แม็กน้อยอยู่ มันบ่ถนัดมือ แล้วก็เจียนทั้งข้างออกจ้ะ เจียนทั้งข้างแนวนี้อันที่สองก็พับ สามเหลี่ยม หนึ่ง สอง ประกบเข้าข้างนี้จ้ะ อันนี้คือแม่บายศรีพรหมประกาศิตเด้อพี่น้องจ้ะหลายๆคนก็อาจสิฮู้แต่หลายๆคนก็ยังบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นเนาะจ้ะ ส่วนมากก็บ่ค่อยเห็นดอกพี่น้องจ๋านอกจากวิธีบวงสรวงต่างๆเนาะจั่งสิเห็นเนาะจ้ะ ก็ตัดออกต้องตัดข้างๆออกตลอดเด้อพี่น้องจ๋าบ่ตัดออกบ่ได้เด้อจ้ะ เรียงกันลงมาแนวนี้ล่ะจ้ะ พับเป็นสามเหลี่ยมใบตองก็อยากเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ประกบเข้านี่จ้ะประกบเข้าแนวนี้เลย ประกบเข้าถี่ๆแน่อย่าเฮ็ดห่างหลายเพราะว่าเพื่อสิฮอดสิบหกนิ้วมันก็สิใหญ่ พอมันใหญ่มันย่นหลายมันก็บ่งาม ต้องเจียนออกบางคนบ่เจียนออกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยปีเล็บเซฟบ่เป็นอันเบิ่ง เราต้องเจียนออกนำจ้ะเวลาเฮ็ด เนี่ย พับเป็นสามเหลี่ยมประกบเข้าขวาประกบเข้าซ้ายซื่อๆพี่น้องจ๋าประกบเข้าสองข้างที่ห่างเอาความพอดีงามบ่ห่างเกินไปบ่ถี่เกินไป เฮ้ย พยายามบ่สู้ฮอตแม็กน้อยๆอยู่นี่ ลองซื้อแม็กใหญ่มาใช้ยี่ห้อนี่บ่ลด <laughs> ดีก็ว่าดีบ่ดีก็ว่าบ่ดีเด้พี่น้องเอ้ยพัชชาน่ะ ยี่ห้อตาช้างตาเซิงนี่บ่เลิศเด้อจ้ะบ่เลิศบ่เลิศ ซื้อมาบ่ได้ถูกๆมาลองใช้เบิ่งว่ามันดีบ่แม็กใหญ่เอามาไว้เข้าซ้อแม่บายศรีนะพี่น้องจ้า บ่เลิศสู้แม็กน้อยบ่ได้จ้ะ แม็กน้อยดีกว่า ถนัดมือกว่าง่ายกว่า ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยต้องโพดอหลีฝนก็ได้ สามมือสี่มือติดน้ำท่วมเบิดยังบ่พอเฮือนเปื้อนเบิดละ กบเข้าขวาซ้ายขวาซ้ายธรรมดาจ้ะ เปลี่ยนไซส์แม็กน้อยข่อยแล้วพี่น้องเออบ่เลิศดอกแม็กใหญ่ข่อยไปบ่รอดดอก ก็สิลองซื้อมาใช้เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าแม็กใหญ่ก็ใช้ดีนะคะเข้าช่อแม่บายศรีว่าซั่นโอ้ย ข่อยบ่ดีดอก ข่อยเว้าตรงๆโลด <laughs> ข่อยบ่ตั๋วบ่ต้มพี่น้องเออบ่ดีแม็กใหญ่นี่ บ่ดีบ่พอเปลืองลูกแม็กพร้อมนี่ลูกแม็กซื้อมาแถว เป็นแม็กใหญ่บักใหญ่หนักมือก็หนักแม็กแล้วก็บ่เลิศ ใช้แม็กน้อยข่อยนี่ล่ะ ตัดส่วนเกินเรียงกันลงมาเรื่อยๆได้แถวละสิบหกฝั่งนี้สิบหกฝั่งนี้ก็สิบหกเด้อ อืม คำว่าอันนี้มันสั้นแล้วเฮาย้านมันเฮ็ดยากเฮาก็พับใบตองใส่แล้วก็ต่อใบตองเอา ลูกแม็กเบิด ต่อใบตองเอาจ้ะพี่น้องจ๋าจะง่าย นี่ ต่อใบตองดามใบตองเอา บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากจ้ะ นิ้วใบสีนี่บัดแล้วเฮาก็สิได้ม้วนยาวขึ้นกว่านี้เด้อจ้ะ สิบ่ซ้ำนี้ตลอดเด้อจ้ะ จะยาวขึ้นเด้อ ตอนนี้พัชชาเริ่มม้วนนิ้วให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันจะบ่ได้เด้ถ้าเฮ็ดนิ้วขนาดเท่ากันบ่ได้เด้อจ้า เวลามาประกบเข้าแล้วมันบ่ได้มันบ่ได้แบบได้ทรงมันบ่งาม ประกบเข้าไป บ่ได้ยากดอกจ้ะตอนเข้าซ้อนี่ขวาซ้ายขวาซ้ายเรียงนิ้วให้ตรงกันก็พอจ้ะ ไม่ต้องอยากเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อืม ลูกแม็กอันนี้มันดีอะหลีพี่น้องเอ้ย ฮะ ไผอยากสั่งลูกแม็กกับพัชชาก็สั่งมาเด้อดีอีหลีจ้ะ พัชชาไปลองซื้อยี่ห้อนี้มาลองก็บ่ได้เรื่องแต่นี่ ทั้งแม็กใหญ่ทั้งลูกแม็กยี่ห้อช้างนี่ก็บ่เลิศ มียี่ห้อนี้ละดีอะหลีจ้ะ เอส ดี ไอ ดีแฮงพี่น้องจ๋า สำหรับพัชชาเด้ สำหรับผู้อื่นบ่ฮู้จ้ะ พัชชาใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว ลองผิดลองถูกมาหลายยี่ห้อแล้วจ้ะ ใครสนใจก็สั่งมาเด้อ ลูกแม็ก กล่องเล็กกล่องละสิบห้าบาทพี่น้องจ๋า กล่องใหญ่สองร้อยห้าสิบ ดึงให้แน่นๆ หลวมๆบ่ได้จ้ะ สุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋าครบแล้ว เก็บชิ้นงานจ้ะ เก็บชิ้นงานพัชชาก็จะเย็บกลีบผกาสองชั้นใส่จ้ะ คือชั้นสุดท้ายเด้อจ้ะอันนี้ อันนี้ไผสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ แต่พัชชาจะใส่ สองชั้นอันนี้จ้ะ ประกบใส่ ประมาณนี้ กับแม็ก แม็กแล้วแล้วก็ พับใบตองประกบใส่สองข้างคือเก่าจ้ะ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าเป็นอะไรเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า แม่บายศรีพรหมประกาศิตพี่น้องจ๋า บ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องจ๋า มือไม้ก็อยากแข็งได้บ่ค่อยได้เฮ็ดแม่บายศรีอันนี้พี่น้อง ถ้าบ่มีงานบวงสรวงเขาเจ้าสั่งมาดี พัชชาก็บ่ได้เฮ็ดแม่บายศรีนี่เนาะ นานๆได้เฮ็ดเทื่อนึงพี่น้องจ๋า เป็นอะไรเจ้าค่ะ ติชมเข้ามาเด้อว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่ สวยงามบ่เนาะเจ้าค่ะ แม่บายศรีพรหมประกาศิตเนาะ ผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า เป็นอะไรเจ้าค่ะ สวยงามบ่จ้า เป็นอะไรก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามา ว่าถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องจ๋า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า